อ้าวจะพามาดูบรรยากาศเต็นท์คุณพ้งกัน ตอนนี้สต็อกรถอะไรอยู่บ้าง อัปเดตประจำวัน รถเป็นร้อยพนักงานเพียบ รอดูแลคุณอยู่ พนักงานมืออาชีพคอยให้ข้อมูลพนักงานที่มีประสบการณ์เกิน 10 ปีทั้งนั้น รถเยอะมาก ไม่มีที่จอดต้องจอดล้นออกมานอกเต็นท์เลย มาช่วยกันซื้อด้วยนะ มันไม่มีที่จอดโอเคนะ ล้นมาก คือคนขายเยอะ เราก็เลยต้องซื้อช่วยเข้ามาด้วยหลายเคส ซื้อเยอะมากตอนนี้ เกรงว่าจะต้องหาที่จอดเพิ่มแล้วในอนาคตนะ เดี๋ยวจะต้องหาที่จอดเพิ่มแล้ว ที่บอกว่ารับซื้อที่ดินคือที่จอดมันไม่พอ ซื้อที่ดิน
จะขยายใช่ไหมครับ
จะขยายเพิ่มที่จอดมันไม่พอ รถวัยรุ่น ยันรถนักธุรกิจ ยันรถครอบครัว รถใช้งาน รถลุยป่าลุยสวนลุยอะไรก็ว่าไป รถไฟฟ้าก็มีล่าสุดมีเนต้ามีออร่ากูดแคทนี่ CX 30นี่โดนเลยคันนี้นี่ นี่ป้าย 199 ด้วย ได้ป้าย 199 ด้วยมูลค่าเป็นแสน เยอะจริงจัดหนักจัดหนัก อันนี้รถผม อันนี้รถผมผมไม่ขาย มีคนมาถามหาแคมรี่ผมบอกมีคันเดียวในเต็นท์ก็คือรถผมไม่ขาย นี่มีปอร์เช่ด้วยปอร์เช่ติดจองนะติดจอง ติดจองเดี๋ยวเขามารับรถแล้ว นี่ฮุนไดนี่ของโปรดเลย ชอบเลย ใครมีฮุนไดมาขายให้ผมได้ ของชอบผมเลย เยอะเยอะจริงๆโอ้โหเดินไปเดินมากระบะรถครอบครัวเยอะมากเลยเนี่ย รถครอบครัวเยอะนะ ใครที่อยากดูบรรยากาศเต็นท์คุณพ้งจริงๆ เชิญที่เส้นกาญจนาภิเษกบางแค search GPS ว่าคุณพ้ง มีพนักงานรอต้อนรับเพียบ เปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็น ส่วนใครอยากเจอผม โทรเบอร์ส่วนตัวผม ถ้ามีเคสเร่งด่วน โทรนัดผมได้โดยตรง อยากได้ good car ต้องมาซื้อ Good Man